และนี่คือความลับของ skin เทลนาร์ใหม่ป้ายแดง InceptiveChords
Come and play with me! At the dawn of creation, the gods compiled the world's fate into three chapters. The Conductor. I have foreseen the future of life and how it should be performed.
ใหญ่เทลมี skin mythical อีกแล้วจ้า เปลี่ยนรูปแบบหน้าล็อบบี้ได้ด้วย จากเครื่องดนตรีกลายเป็นม้า โมเดลทำออกมาถือว่าสวยมาก และลองกดหน้าจอไปหนึ่งทีจะเจอกับแอนิเมชันนี้ เปลี่ยนรูปแบบอีกครั้ง น้องม้าจะกลายเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นอาวุธของเทล สวยเนาะ ฉากข้างหลังอลังเหมือนเป็นปีกของนางเลย มาดูวิธีเปิดปิดโหมดสองเอฟเฟกต์ของนาง เริ่มจากปิดโหมด soft light น่าเสียดายนิดนึง skin นี้ไม่มีท่าเดินออกจากบ่อนะทุกคน แต่จะได้เอฟเฟกต์อื่นมาแทน และนี่คือเอฟเฟกต์ตอนเดินเล่น
มีความลอยความเมฆไปอีก
และนี่คือเอฟเฟกต์ตอนอยู่เฉยๆ หรือ เอ เอฟ เค ก่อนไปดูเอฟเฟกต์ skill ขอแวะท่าเต้นแป๊บ
จ้า มีความเริงระบำเนาะ
โจมตีปกติ
มีความคริสตัลคริสใจ
และ skill หนึ่งอลังสุด นี่คือ area แห่งสรวงสวรรค์ เอฟเฟกต์ skill สอง สวยนะ ultimate ทะลวงประตูแห่งสรวงสวรรค์ ฉันว่ามันคล้ายๆของใครนะ และท่าวาร์ปฝูงปลาบินลอยลงมา รวมกับเครื่องดนตรีแล้วกลายเป็นน้องม้ายูนิคอร์น เอฟเฟกต์ป้ายประกาศ
First blood!
ความน่าเสียดายอีกอย่าง จริงๆ skin ระดับ mythical ต้องมีเอฟเฟกต์ป้อมแตกแล้วเด้อ
เธอเขาจะอัปเดตมาทีหลังหรือเปล่า
เขาให้เอฟเฟกต์ใหม่มาแทน เวลาตีติด cri จะมีแสงจากสวรรค์ลงมา ก็ดูอลังการอยู่นะ
Same, but the melody
ไปดูเอฟเฟกต์ตอนเปิดโหมด soft light ใช่ skill หนึ่งของนางจะเหมือนอยู่ในโลกจินตนาการ
มีความหมอกความเพ้อฝัน
skill สองเหมือนกัน แกช่วยดู ultimate หน่อยว่าเหมือนไหม skin นี้มีการันตี พี่ฟูจี้โดนไป สามแปดศูนย์ศูนย์ ฟอง ใครอยากจัดและอยากหนับหนุนพี่ต้องเติมร้านนี้ ร้านโปรดพี่ฟูจี้พ่อมด Clever Pay
เฮ้เฮ้
บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า สามแสน คนไปแล้วเธอ ดีๆ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย เนี่ย ใส่ Code F O O J Y
ฟูจี้
ได้ส่วนลดคุ้มเวอร์ เธอโปรโมชั่นอื่นๆ เขาก็จัดเต็มปะพร้อมกัน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เคลเวอร์เป
Clever Pay
Clever Pay เท่านั้นจ้า อย่าลืมใส่ Code F O O J Y foojy พ่อมดจะได้สปอนพี่ไปยาวๆ ขอบคุณครับ ความแตกต่างของสองโหมด และมีความลับอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราอยู่ในพุ่ม ร่างของเราจะไม่เหมือนกัน ความสวยที่นักสะสมต้องเก็บ